ในที่สุดทาง Capcom นะครับสำหรับเกม Monster Hunter Wilds เนี่ยก็ได้ประกาศ title อัปเดต 2 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นฟรีอัปเดต title ครับ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมเงินซื้อเพิ่มเลยแต่อย่างใด จะมี monster ตัวใหม่ๆ และมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นที่น่าดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในที่สุด Monster Hunter Wilds ของเราเนี่ยก็ได้ประกาศ title อัปเดต 2 อย่างเป็นทางการแล้วนั่นเองครับ โดยจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนในเวลา 11 โมงครึ่งของเวลาประเทศไทยนั่นเอง ในที่นี้นะครับก็จะมี roadmap ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าจะมีวันไหนมีตัวอะไรมาบ้าง มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ แล้วก็จะมีอัปเดต title 3 ตอนไหนด้วยนะ ในที่นี้นะครับเขาได้ประกาศคร่าวๆนะผมจะพูดคร่าวๆก่อนละกันนะ ว่าในวันที่ 30 นี้เนี่ยที่เราจะได้เล่นกันเนี่ยจะมี monster ตัวใหม่ถึง 2 ตัวนั่นก็คือลาเกียคูดแล้วก็เซจิริออสครับก็คือในเมื่อมี monster ใหม่ก็แปลว่าเราเนี่ยจะมีอาวุธแล้วก็ชุดเกราะใหม่ถูกไหมครับและเราเนี่ยจะยังมีระบบใหม่ด้วยนะก็คือ Layer Weapon ครับซึ่งเจ้าตัว Layer Weapon เนี่ยก็คือ skin ของอาวุธนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปลองดูกันอีกทีนึงนะครับว่ามันมีหน้าตายังไงและเป็นอะไรกันบ้างนะ และนี่ก็คือสเปคในการอัปเดตนะครับสำหรับ PlayStation 5 เนี่ยจะต้องการพื้นที่ทั้งหมด 7 GB Xbox Series เนี่ย 6 GB ส่วนทาง PC Steam ของเรานะครับก็ต้องเหลือเนื้อที่ไว้ทั้งหมด 6 GB ครับยกเว้นว่าท่านใดใช้การ์ดจอตัวโหดๆนะครับการ์ดจอตัวแรงของทุกคนที่สามารถปรับ High Resolution Texture Pack ได้นะครับต้องการเนื้อที่อัปเดตอยู่ที่ 19 GB นั่นเอง ผมก็รู้สึกว่าเราจะต้องเตรียมเนื้อที่ให้พร้อมก่อนนั่นเองเนาะแต่ว่าคิดในทางกลับกันผมว่าทุกคนน่าจะมีเนื้อที่เหลือพร้อมแล้วนั่นแหละไม่น่าจะต้องเป็นกังวลถูกไหมล่ะครับ และตอนนี้นะครับทางตัวเกมเนี่ยเขาได้ Optimize มาใหม่ครับจะมีการใช้ VRAM ของการ์ดจอเนี่ยที่น้อยลงด้วยนะครับและจะมีในสัดส่วนของ DLSS 4 FSR 4 เนี่ยก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ก่อนหน้านี้นะครับเราจะได้ยินข่าวๆแล้วก็เห็นกันมาเรียบร้อยแล้วว่า FSR 4 เนี่ยมันเปิดให้ใช้งานไปก่อนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมก็ได้ประกาศออกเป็นทางการครับ DLSS 4 นะครับก็จะใช้ได้สำหรับการ์ดจอ NVIDIA RTX 5000 Series เป็นต้นไปครับส่วน FSR 4 เนี่ยก็จะต้องการการ์ดจอ Radeon 9000 Series เป็นต้นไปเช่นเดียวกันครับ แล้วเป็นที่น่าฮือฮาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่า NVIDIA DLSS นะครับจะเปิดในส่วนของ Multi Frame Gen เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านใดเนี่ยที่ใช้การ์ดจอ 5000 Series เนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ถ้า driver ของคุณเสถียรแล้วไม่ได้เอ๋อไม่ได้เด้งไม่ได้ crash นะครับ ตอนนี้เนี่ยสามารถปรับ Multi Frame Gen ได้คูณ3คูณ4ก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ ก็นั่นแปลว่าการเล่น Monster Hunter ของคุณเนี่ยก็จะสร้าง frame rate ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เอาเลยครับเรามาลุยกับ monster ใหม่ตัวแรกกันบ้างนะครับซึ่งเขามีชื่อว่าลาเกียคูนั่นเองลาเกียคูนะครับก็จะเข้ามาเปิดให้เราเล่นใน Extra Mission ครับในที่นี้เนี่ยเราจะ unlock ตอนที่เรา HR ที่ 31 เป็นต้นไปนะแล้วถ้าคุณเนี่ยจัดการ quest อะไรเรียบร้อยนะครับทั้ง Main Mission แล้วก็ Side Quest ให้เรียบร้อยนะครับคุณจะสามารถเจอกับลาเกียคูได้ที่ HR 31 เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัว Temperate นะครับหรือตัว Tempered เนี่ยที่เป็นตัวสีม่วงของลาเกียคูดก็จะโผล่มาให้เราได้ต่อกรใน HR ที่ 41 เป็นต้นไปนั่นเองครับและแน่นอนมอนตัวใหม่นะครับยังไงแล้วเนี่ยก็จะมีชุดสวมใส่และก็อาวุธแน่ๆครับ monster ตัวต่อมานะครับก็คือเซริจิออสนั่นเองครับซึ่งเจ้าเซริจิออสเนี่ยก็จะมี main quest นะครับให้เราไปจัดการก่อน และก็สามารถพบเจอได้ตอน HR 31 เหมือนกันเลยกับเจ้าลาเกียคูดเหมือนกันเลยครับถ้าคุณเคลียร์ Extra Mission เสร็จแล้วนะครับคุณสามารถไปเจอตัว Tempered ได้นะครับในตอน HR ที่ 41 นั่นเองครับเหมือนกันเลย แล้วก็อาวุธกับชุดเขานะครับก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวครับมีสีทองอร่ามเลยแหละผมค่อนข้างชอบมากเลยครับสำหรับ monster ตัวนี้เนี่ยผมเคยเจอมาก่อนด้วยนะใน Monster Hunter Rise ครับก็รู้สึกว่าการต่อกรเนี่ยค่อนข้างสนุกเลยทีเดียว และน้องก็ค่อนข้างซนเลยทีเดียวครับไม่นิ่งเลยแหละเดี๋ยวก็บินชนบินชนอยู่นั่นแหละก็เป็นตัวน่ารำคาญอีกตัวหนึ่งนั่นเองครับไว้ไปรอลุ้นแล้วก็ไปรอเล่นด้วยกันนะครับ สิ่งสุดท้ายสำหรับการอัปเดตวันที่ 30 นี้นะครับนั่นก็คือ Layer Weapon นั้นนั่นเอง นั่นแปลว่าถ้าคุณชอบอาวุธอาเทียนหรือชอบอาวุธอื่นๆก็แล้วแต่นะครับชอบความสามารถของมันแต่ว่าไม่ชอบหน้าตามัน คุณสามารถมาปรับเปลี่ยนได้เลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยอยู่เนี่ยแหละครับ เอาละครับและต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นนอกเหนือจากการอัปเดตวันที่ 30 มิถุนายนนั่นเองครับนั่นแปลว่าอีเวนต์ต่อจากนี้ที่ผมจะกำลังบอกกล่าวเนี่ยจะเป็นอัปเดตหลังจากนั้นทั้งหมดเลย จะเป็นช่วงระยะเวลาประมาณราวๆ3เดือนที่เขาอัปเดตให้เราครับเราจะได้พบกับอีเวนต์ใหม่เทศกาลใหม่ที่มีชื่อว่า Flame Fest จะเป็นในช่วงซัมเมอร์เป็นช่วงหน้าร้อนครับแล้วก็จะเป็นในธีมแบบว่า Aloha ได้กลิ่นอายทะเลมีต้นไม้มากมาย น้องเกมม่าของเราเนี่ยก็เปลี่ยนชุดด้วยนะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็เก่านะครับอย่าลืมมาตามเก็บอีเวนต์นี้กันนะ และหลังจากนั้นนะครับภายในวันที่ 30 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 20 สิงหาคมนะครับจะมีมอนตัวใหม่ก็คือ Art Tempered Uduna นั่นเองครับหรือก็คือ Uduna ตัวสีส้ม ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็จะมีชุดแล้วก็มีอาวุธให้เรา craft แบบว่าเพิ่มเติมมากขึ้นอีกด้วยนะ และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าในรูปแบบจำกัดเวลา นั่นแปลว่าถ้าคุณพลาดโอกาสนี้ไปแล้วนะครับคุณจะต้องรอมันวนกลับมาใหม่อีกเช่นเดียวกันครับก็ถือว่าถ้าคุณเล่นไม่ทันก็น่าเสียดายเลยทีเดียว และหลังจากนั้นนะครับใน roadmap สุดท้ายเนี่ยในวันที่ 27 สิงหาคมจนถึงวันที่ 24 กันยายนนะครับก็จะมีอีเวนต์ quest ใหม่ที่เป็น Fender Special Collaboration นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยจะเป็นการ collab ท่าทางที่ใช้กีตาร์นั่นเอง เป็นท่า gesture แบบใหม่ในการเล่นกีตาร์แล้วก็จะมีการเล่นเพลง Monster Hunter อีกด้วยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว และนี่ก็คือ roadmap ทั้งหมดครับแต่ว่ายังมีรายละเอียดการอัปเดตเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่ามีระบบอะไรเข้ามาเพิ่มเติมอีกบ้าง ทางตัวเกมนะครับได้พัฒนาระบบถ่ายภาพแบบใหม่ครับ ก็คือในตอนนี้เนี่ยเราสามารถเลือกฟิลเตอร์ได้แล้วด้วย เราสามารถจะจัดแจงได้ครับว่าจะเอาน้อง Handler ออกไป เอาน้อง Palico ออกไปไหม หรือว่าเอา Secret ออกไปไหมสำหรับท่านใดเนี่ยที่เป็นสายถ่ายภาพในเกมนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะว่าผมมองว่าทุกคนเนี่ยน่าจะประสบปัญหาเหมือนกันก็คือน้อง Secret หรือว่าน้อง Alma เนี่ยชอบวิ่งเข้ามาป่วนใช่ไหมครับทำให้ภาพของเราหรือเฟรมของเราเนี่ยมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ตอนนี้เขาได้ปรับปรุงแก้ไขให้ตัดเรื่องพวกนี้ออกไปได้แล้วนั่นเอง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในที่นี้นะครับการจัดตกแต่งเนี่ยมันจะมีการตั้งค่าสีให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็จะมีในการปรับปรุงของในส่วนของฟิลเตอร์ครับว่าคุณต้องการโทนภาพแบบไหน โทนร้อนโทนเย็นหรือโทนแบบไหนก็ลองปรับเปลี่ยนตามใจชอบได้เลยนะ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นอัปเดตโหลดคอนเทนต์ฟรีนั่นเองครับ จะเป็นในส่วนของท่าทาง gesture ต่างๆ แล้วก็ในธีมนี้นะครับเหมือนจะเป็นรูปแบบของการเต้นเป็นหลัก ให้ feel happy สนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินนั่นเอง ถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะ ในเมื่อจบจากของฟรีไปแล้วนะครับก็จะมี Cosmetic DLC Pack 2 ด้วยก็คือเราจะต้องเติมเงินจ่าย ไม่ว่าจะเป็นชุดใหม่ เป็นหน้าตาของตกแต่งแบบว่าแต่งหน้าต่างๆนะครับ จะมีในส่วนของท่าเต้นใหม่ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าตัว Pendant ที่เป็นลูกโป่งห้อยอีกด้วย ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจนะในการลูกโป่งห้อยอ่ะ แล้วก็ gesture ที่เป็นท่าเต้นนะครับ ถ้าเราเห็นจากวิดีโอเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการ combo เต้นแบบคู่หรือเปล่า ถ้าท่านใดซื้อมาแล้วแล้วมีเพื่อนซื้อตามด้วยเนี่ยก็ลองไปกดเต้นพร้อมกันดูนะ อาจจะมีการเต้นคู่กันก็เป็นไปได้ครับ จะมีในรูปแบบของสติกเกอร์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียว เหมือนจะมีทรงผมใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นก็ใครอยากได้ก็ไปเลือกซื้อเลือกใช้กันตามใจชอบได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Title Update 2 นี้ ผมรู้สึกว่าเราอยู่กับมันน่าจะนานไปหน่อยครับ อัปเดตที่ให้มาเนี่ยถามว่าเยอะไหมผมว่าก็เยอะพอสมควรนะ แล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่าเล่นอีกด้วย เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า 3 เดือนเนี่ยมันน่าจะนานไปนิดนึง น่าจะสัก 2 เดือนเนี่ยกำลังดีแล้วมีอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยก็ว่ากันไปใช่ไหมล่ะครับ เพื่อนๆท่านใดเนี่ยมีข้อคิดเห็นแบบไหนเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ สุดท้ายนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ช่อง fukdukdik ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็มาล่ามอนไปด้วยกันได้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ